วันนี้ก็สวัสดีครับผมทุกท่าน วันนี้ก็มาดูพระชัยนะครับ เพิ่งได้มาใหม่ๆนะครับ สององค์นะครับ องค์นี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับผม นี่ครับผม นี่สภาพนะครับ องค์แรกสมบูรณ์นะครับ คอไม่หัก นี่สวยงามนะครับ องค์นี้ ดูใต้ฐานนะครับ นี่หล่อบาง สวยงามครับ แล้วอีกองค์ครับผม องค์นี้ เนื้อนี่สุดยอดนะครับ เนื้อครับ เป็นพระชัยนะครับผม นี่ ศิลปะคล้ายๆกันนะครับ ดูที่มือครับ ศิลปะที่มือองค์นี้ชำรุดนะครับ เกศหักไปครับ แต่ความสวยงาม ความสวยงามนี่สุดยอดนะครับ ชอบที่เนื้อหานะครับ นี่ดินเต็มหล่อบางนะครับผม ศิลปะคล้ายๆกันนะครับ ศิลปะ ผิดที่หน้าตานะครับ อาจจะคนละช่างกันนะครับ แต่อยู่ในยุคเดียวกันนะครับ เนื้อสำริดนะครับ นี่ครับ เนื้อสำริดคล้ายๆกันเลยนะครับ ความสวยงามครับผม นี่ ดูเลยครับ หายากนะครับ เนื้อหาอย่างนี้ครับ ยิ่งสมบูรณ์อย่างองค์นี้นะครับ ยิ่งหายากนะครับผม นี่ครับ สำริดยุคอยุธยานะครับ ผมชอบหน้าตาองค์นี้มากเลยครับ หน้าตาองค์นี้สวยงามนะครับ นี่ครับ หายากนะครับ แบบนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับ นี่ครับ ดูเนื้อหาได้ครับผม ใครสนใจทักมาคุยกันได้ครับ